สวัสดีครับผมพบกันนี้นะครับร้าน A-SOUND SHOP โคราชนะครับผมวันนี้ก็จะมาส่งงานอีกหนึ่งคันครับผมเป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้ก็ ไม่มีคำว่าไกลครับสำหรับคนใจรักนะครับวันนี้มาจัดชุดนะครับ อะไรแต่งครับคันนี้มาจากต่างจังหวัดนะครับผมก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาชมเลยครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นตัว Defi นะครับผมตัวหน้ามืดนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าใครได้ยินชื่อสมัยก่อนบอกเลยว่าอยากได้อยู่สมัยก่อนเนี่ยอยู่ เจ็ดแปดพัน ก็มีคนติดนะครับชุดหนึ่ง หก เจ็ดแปดพันนี่คือไม่รวม แซด ดีนะครับผม ตอนนี้ชุดหกตัวนะครับจัดโปรอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะผมเพิ่ม แซด ดี ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทตัวนี้เป็นหน้ามืดแท้นะครับหน้ามืดแท้ สองสิบแปด ที ระบบแท้นะครับผมลูกค้า ระบบแท้นะครับใช้ระบบแท้คือยังไงใช้ของแท้ได้นะครับผมแล้วก็นี่ครับตัวมีตัวรีโมทปรับสีปรับไฟนะครับนี่ตัวรีโมทก็มีบอกเลยครับ สองสิบแปด เอส ที นะผมผลิตเดือนห้าอ่าผลิตวันที่ห้าเดือนหกนะครับผม สดๆร้อนๆนะครับ นี่ครับแล้วก็จอแอนดรอย เอส นะครับผมแล้วก็ชุดพุทสตาร์ทนะครับผม ชุดยอดนิยมครับปกติแล้วจะมีมาติดชุดพุทสตาร์ทกระจอทุกวันนะครับต่างจังหวัดต่างจังหวัดเยอะมากครับร้านเรา วันละสี่ห้าคันนะต่างจังหวัดในโคราชก็มาเรื่อยๆครับ แต่ต่างจังหวัดจะเยอะมากเดี๋ยวลองทีละอย่างครับผมก็อันดับแรกก็เป็นพุทสตาร์ทนะครับผม นี่นี่คือกดทีนึงก็ไฟวิทยุติดนะครับหน้าจอติด กดเองทีก็หน้าปัดติดจอติดนะครับผมถ้ากดอีกทีนึงก็จะดับก็จากการทำงานคล้ายๆกับของแท้เลยคล้ายๆของติดรถนะครับผมถ้าสตาร์ทเลยแล้วก็เหยียบเบรกนะครับไฟติดอ่าสตาร์ท นี่ครับนี่คือสตาร์ทเครื่องรถนะครับผมอ่าเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับวัด boost นะครับพร้อมฝาครอบพร้อมขาไทเทนะผมสายซิลิโคนติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้งานดูครับ นี่เป็นวัด boost นะครับแล้วก็ตัวนี้นี่ครับ Defi หน้ามืดนะครับแต่ว่าไฟเข็มคมกริบครับตัวนี้สองสิบเอ็ดนาทีไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ อ่านี่ แซด ดี นะครับ ที่มันกระพริบเพราะว่าเป็นกับโทรศัพท์เรานะครับ Defi ครับตัวนี้ค่าขึ้นครบนะครับผม ตั้ง peak ได้ด้วยเดี๋ยวเราตั้ง peak ให้ดูนะครับ ตั้ง peak คือตั้งเตือนนะครับให้มันเตือนเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ขออนุญาตปรับ boost ขึ้นหน่อยเพราะคันนี้ boost น่าจะเยอะอยู่แล้วครับ Defi สองสิบแปด เอส ที ครับตัวนี้บอกเลยว่า ใครได้ยินชื่อสมัยก่อนน่ะยังไงก็ ที่สุดแล้วครับตัวนี้เหมือนที่สุดแล้วครับ คือเอาของแท้มาเสียบต่อกันเนี่ยมองไม่รู้ว่าว่าของก๊อปของแท้ครับบอกเลย อ่าวัดวัดรอบเอาแค่สักสี่พันก็พอครับเพื่อให้ไฟ แซด ดี ให้ไฟ แซด ดี ขึ้นนะครับผม อันนี้เราเป็นร้อยเพลส ตัวนี้นะครับเป็นระบบตัดต่อสายไฟนะผมไม่มีเสียบ โอ บี ดี นะผมร้านเราจะไม่เน้นเสียบ โอ บี ดี โอ บี ดี จะเน้นแค่ ซี ไอ จี รุ่นเดียวนะครับผมรุ่นอื่นผมไม่ได้เอามานะครับเอ่อถ้าเหตุผลอะไรต่างๆให้ให้ inbox นะผมจะไม่เอามา เอ วัน เอ วัน โอ บี ดี นี้ผมไม่เอามาเลยครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลดูสักหน่อยครับ เห็นไหมครับ ค่าใช้งานนะครับ ไฟขึ้นครับมีเสียงเตือนด้วยอ่า ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัว จอแอนดรอย เอ เอส นะครับตัวนี้เป็น เอ เอส ตัวถูกก็คือเป็นตัวรุ่นน้องมา จะเป็นแรมสองรอมสิบหกนะครับผม เอ เอส จะมีฟิล์มกันรอยแถมให้นะครับรุ่นอื่นไม่มีนะครับรุ่นอื่นไม่มี เอ เอส นี้คือสั่งเข้ามาเองนะครับผมผมก็เลยสั่งติดฟิล์มมาจากโรงงานนะครับผมสั่งเข้าเองของทางร้านนะครับจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้แต่ถ้าเป็นรุ่นพี่จะมีคำว่า remove อยู่ด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานครับตัวนี้ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กลางคืนก็ เปิด สามารถ เปิดเพลง มีแผนที่ลงของเราก็ลงโปรแกรมให้เรียบร้อยครับมีแผนที่มีทีวีออนไลน์นะครับผมรองรับทุกอย่างนะครับผม ขออนุญาตเชื่อมเน็ตใหม่นะครับน่าจะเน็ต ไกลขอเชื่อมทางมือถืออ๋อนี่เชื่อมหัวเว่ย เชื่อมต่อก็ผ่าน hotspot นะครับผมเข้าที่ hotspot เรานะครับ มาแล้วครับขึ้นแล้วก็กดใส่รหัสได้เลยครับรหัสก็อยู่ที่ มือถือเรานะครับ เดี๋ยวเซตเราพาดูตัว ชุดพุทสตาร์ทนะครับการใช้งานก็เหมือนเดิมครับตัวนี้หมดแล้วนะชุดสุดท้ายครับของมาถึงอาทิตย์หน้ามาเร็วไปเร็วเงี้ยพุทสตาร์ทมาแป๊บเดียวครับอาทิตย์หนึ่งหมดแล้วสิบกว่าชุดสิบกว่าชุดนะครับผมทั้งส่งทั้งติดตั้งหน้าร้านนะครับพุทสตาร์ท ขายดีมากครับ พร้อมติดตั้งอยู่ สี่พันห้าร้อย นะผมพร้อมติดตั้ง สี่พันห้าร้อย จอนี้ สี่พันหกร้อย ตัวเกรด หกพัน ตัว แซด ดี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าจอกระจกนะครับผม ไอ พี เอส ความคมชัด Full เอช ดี นะครับ ก็เลย ตัวนี้เป็นเก้านิ้วตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นพร้อมหน้ากากนะครับผม สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ติดตั้งให้ฟรีถ้ามาที่ร้านนะครับแต่ถ้าส่งก็ ลองดูครับถ้าไม่ไกลไม่ไกลก็ค่าส่งก็อยู่ตามระยะทางครับปลายทางมีเก็บปลายทางด้วยครับ ตัวนี้รองรับสองหน้าจอนะครับผม ตัวนี้ไม่มี control ครับก็รองรับสองหน้าจอนะครับ นี่ก็กลางคืนก็ปิดปิดไฟได้นะครับ เครื่องเล่นเล่นอยู่ สองจอกลางคืนก็ปิดไฟได้นะครับนี่ โอเค เปลี่ยนสีได้นะครับเดฟฟี่ นี่ครับเปลี่ยนสีได้นะครับผมอยากได้สีอะไร นี่ครับ ความเข้มความสว่างแดงเขียวแดงแดงน้ำเงินเขียวนะครับปรับได้นะครับ อยากได้ โทนไหนสีอะไรนะครับ โอเคกลางคืนก็เปิดไฟหรี่นะครับก็จะ drop ลงนะครับเปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ drop ลงเปิดปิดไฟหรี่อันนี้เปิดไฟหรี่นะครับ ถ้ามันยังสว่างอีกเราก็สามารถปรับได้อีกนะครับผม นี่ปรับได้อีกครับ เดี๋ยวมืดเอาสว่างขนาดไหนนะครับ กันแสบตาครับไม่มีปัญหาครับตัวนี้ โอเคครับต่อไปก็เดี๋ยวไปดูภายนอกกันดีกว่าครับระยะดับเครื่องครับ ตัวนี้ดับเครื่องแล้วนะครับผมขอไปดูตัว มาบูทให้ดูไปแล้วนะครับมาบูทตัวนี้อยู่พันสองร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสตาร์ทนะครับ ครับลงกระจก ตัวนี้ก็เดินออกห่างนะครับ นี่ครับเดินออกห่างก็จะล็อกนะครับผม มิก เปิดประตูเลยดิ ไม่ได้กดนะครับเมื่อกี้เดินห่างแล้วก็ล็อกเลยนะครับนี่ครับแล้วพอเดินเข้าใกล้นะครับ นี่ครับปิด ระบบเดินถอยออกห่างล็อกนะครับเดินเข้าใกล้เปิดล็อกนะครับตัวนี้ ล็อกแล้วเราลองสตาร์ทที่รีโมทนะครับ ลองลองดูนะครับ อันนี้คือสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับแต่รถก็ยังล็อกอยู่นะครับผม ถ้าเดินเข้าใกล้รถถึงจะเปิดนะครับตัวนี้ถ้าระดับ นี่นะครับชุดพุทสตาร์ทมีฟังก์ชันสตาร์ทที่รีโมทนะครับ รอบ ขออนุญาตกดใหม่ครับเมื่อกี้กดนานไม่พอ มิกเปิดประตูเราเปิดได้ไหม ล็อกนะครับผมโอเค เรียบร้อยครับส่งงานหนึ่งคันครับ พอเดินเข้าใกล้รถก็จะปลดล็อกนะครับผม โอเคครับส่งงานหนึ่งคันครับผมคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับ